ทอม ฮอลแลนด์อยากให้มี The Amazing Spider-Man สาม เหล่าฮีโร่ DC ในครอบครัว Fast Spencer ไม่ได้เข้าชิง BAFTA เวทีที่มีเจ้าชายวิลเลียมเป็นประธาน Major Movie Alert ข่าวนี้มี spoil ฉากสำคัญใน Spider-Man No Way Home ใครยังไม่ดูรีบข้ามข่าวนี้ไปซื้อตั๋วชมภาพยนตร์กันก่อนนะครับ ซีนที่เราจะมาพูดถึงกันเป็นซีนหนึ่งใน Spider-Man No Way Home ที่ทำให้แฟนๆต่างก็น้ำตาซึมไปกับปีเตอร์ ปาร์เกอร์ แอนดรูว์ การ์ฟิลด์ซึ่งก็คือฉากที่เขาช่วย MJ Zendaya จากการตกจากที่สูงนั่นเองครับ ฉากนี้สำคัญมาก เพราะว่าปีเตอร์ฉบับแอนดรูว์เคยพลาดจากการช่วยเกวนตอนตกจากที่สูงใน The Amazing Spider-Man สอง ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทอม ฮอลแลนด์ไอ้แมงมุมรุ่นน้อง ออกปากว่าเขาอยากให้แอนดรูว์กลับไปเล่นสไปเดอร์แมนอีกครั้งใน The Amazing Spider-Man สาม ครับ ทอมกล่าวว่ามันเป็นฉากที่พิเศษมาก reaction แฟนคลับในโรงก็สุดยอด ดังนั้นถ้าโซนี่จะตัดสินใจทำภาคต่อ พวกเขาจะได้แรงสนับสนุนจากผมไปเต็มๆ แน่นอน แล้วคุณล่ะครับ อยากเห็นแอนดรูว์ การ์ฟิลด์กลับไปแสดงสไปเดอร์แมนภาคแยกของตัวเองต่อไหม มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ครับ กลายเป็นจักรวาลพี่จักรวาลน้องไปแล้วเหมือนกันนะครับ กับจักรวาลฮีโร่สุด dark DCEU กับจักรวาลครอบครัว Fast and Furious ตั้งแต่กาล กาดอตหรือ Wonder Woman ที่โผล่มาในครอบครัว Fast ก่อนใครเพื่อน ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ในบทจีเซลที่ก็โผล่มาหลายภาคจนถึง Fast เจ็ด ที่มา cameo ให้แฟนๆหายคิดถึงก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เปิดตัวในลุคใหม่ เจ้าหญิงนักรบ Wonder Woman นั่นเอง ต่อมาก็ไอดริส อัลบาที่ทั้งบทใน The Suicide Squad และ Hobbs and Shaw ก็เป็นสุดยอดนักฆ่าเทพเกินมนุษย์ จอห์น ซีน่าที่เล่นบทคู่แค้นของไอดริสใน The Suicide Squad ก็รับบทเป็นตัวละครใหม่เอี่ยม เจคอบ น้องชายของดอม ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกพูดถึงมาก่อน จนกระทั่ง Fast เก้า The Rock หรือดเวนจอห์นสันคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ในบทฮอปส์ที่กำลังจะผันตัวมาเป็นแอนตี้ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล DCEU Black Adam Michael Rooker ที่โผล่มาเป็นบทเล็กๆ ใน สอง จักรวาล แต่ก็สร้างภาพจำให้กับแฟนๆ ไม่น้อย ในบทบัดดี้จาก เอฟ ไนน์ และ Savant ใน The Suicide Squad ครับ และล่าสุดจะไม่พูดถึงคนนี้ก็คงไม่ได้เลย กับเจสันโมมัว เจ้าสมุทรอควาแมน ที่เพิ่งประกาศเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนักซิ่ง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีโอกาสได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจน แต่ก็น่าคิดครับว่าเขาจะมาเป็นตัวร้าย แทนจอห์นซีนาในภาคก่อน เป็นตัวเต็งมานาน กวาดรางวัลก็เยอะ แต่ดูเหมือนว่าภารกิจการกวาดรางวัลของคริสเตน สจวตจะหยุดชะงักไปชั่วคราว เพราะ BAFTA เวทีใหญ่ของภาพยนตร์ฝั่งอังกฤษ ไม่มีสเปนเซอร์เข้าชิงแม้แต่สาขาเดียวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาใหญ่ อย่างนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม หรือสาขารอง อย่างชุดแต่งกายยอดเยี่ยมก็พลาดหมด นับว่าเป็นการหักปากกาเซียนอยู่ไม่น้อย เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ได้ใจนักวิจารณ์ แต่ผู้ชมก็ต่างชื่นชม ความสามารถทางการแสดงของคริสเตน ที่แสดงจนจำภาพเบลล่าสวอนจากทไวไลท์แทบไม่ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าการชวดรางวัลครั้งนี้ จะเกี่ยวข้องกับการที่ประธาน BAFTA เป็นเจ้าชายวิลเลียมหรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่าทางราชวงศ์อังกฤษจะไม่ได้มีการออกมาคอมเมนต์อะไร เกี่ยวกับหนังสเปนเซอร์ที่ใครที่ได้ดูแล้วก็คงจะทราบกันดีครับ ว่าเป้าหมายหลักในการนำเสนอของหนัง เป็นช่วงเวลา สาม วันอันแสนทุกข์ทรมานของเจ้าหญิงไดอาน่าที่ต้องกลับไปพบกับเหล่าบรรดาราชวงศ์ในช่วงคริสต์มาสสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้แล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ชิง BAFTA แต่ก็ยังมีหวังในออสการ์อยู่ไม่น้อย แล้วกลับมาพบกับข่าวสารวงการภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศ ได้ใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม สวัสดีครับ